อีกแล้วว่าแต่ว่าก่อนไปกินข้าวเนี่ยแวะซื้อเครื่องครัวกันก่อนดีกว่าเนอะ
ได้เลยจ้ะที่รัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สตาร์เวลยินดีต้อนรับค่ะ อุ๊ย แหม ว่าแต่วันนี้ควงใครมาคะ
แฟนฉันเองจ้าแล้วก็กำลังจะแต่งงานกันด้วยนะ
ใช่เลยจ้ะคนสวย
แม่มาได้ใครคนสวย
เอาก็น้องบัวของพี่ไงจ๊ะ
แล้วไป
อุ๊ย
โสด
อย่าทะเลาะกันเลยค่ะ ว่าแต่วันนี้มารับอะไรดีคะ
คือว่าฉันน่ะอยากจะทำหมูกรอบอ่ะฉันต้องใช้อะไรทำอะคะ
ใช้สมองสิคะ ล้อเล่นค่ะ นี่เลยค่ะ ฝาอบ สตาร์เวล 6 in 1 ไม่ว่าจะเป็นอบต้มยาง แกงทอดนึ่งทำได้หมดค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญนะคุณพี่ค่ะ โถแก้วของเรานะคะ ทนความร้อนสูงมากเลยค่ะ จากฝรั่งเศส และดีไซน์สวยหรูสไตล์อิตาลีค่ะ และเพียงแค่คุณพี่ยกหูปุ๊บ ก็มีระบบตัดไฟอัตโนมัติปั๊บเลยค่ะ แค่นี้คุณพี่ก็จะสามารถทำอาหารคาวหวานได้สารพัดเลยนะคะ
เพราะ สตาร์เวล สินค้าหรู ทันสมัย ไฮเทคโนโลยี รับรองอบหมูกรอบได้อย่างไร้ควันรบกวน อบอะไรก็ไม่อ้วนนะคะ
ฉันหุ่นดีอยู่แล้วอยากไม่อ้วนหรอก เอามาเลยชุดหนึ่งเฮ้ยเนี่ยของดีๆแบบนี้นะฉันก็ไปทำได้หลายเมนูให้คุณทานเลยแหละ
ค่ะ
โอ้ยน่ารักที่สุดเลย
ใส่ถุงเลยนะจ๊ะฉันเอาชุดหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
อ้าวท้องสวัสดีเพื่อน
อ้าวสวัสดี
เฮ้ยบอกสวัสดี
สวัสดีสวัสดีจ้า
เดี๋ยวเมียกู
ดีใจ เฮ้ยดีใจไงเพื่อน
เออ
งานแต่งแต่ฉันคงไม่ได้ไปนะเพื่อนฝากซองไปแล้วกัน ไม่น่าเกลียดนะ
โอ้ยไม่เป็นไรเพื่อนขอบใจมาก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอ๊ยถ้าว่างก็ไปนะเจ๊ไป
ได้ครับโอเฮ้ยเดี๋ยวโบ
ฮะ
อันนี้ของงานที่แล้วผัวคนที่หนึ่ง
อ๋อ
ตอนนั้นติดงานไม่ได้ไปโทษที
ได้ ขอบใจมากนะ
แล้วอันนี้เดี๋ยว
ฮะ
นี่ผัวคนที่สอง ตอนนั้นติดธุระไม่ได้ไปโทษที
อ๋อ ขอบใจมากจ้า
เดี๋ยวแล้วนี่เลยผัวคนที่สามตอนนั้นไม่ได้ไปติดเคอร์ฟิว
ฮะ อ๋อเหรอ
โทษทีนะเดี๋ยวเจอกันนะไม่ไหวนะแต่งติดกันอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยว่างไป
ขอบคุณ
กัน
โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอะไรเนี่ยน้องโบมันหมายความว่ายังไงเนี่ยแล้วไหนบอกว่าจะเป็นเจ้าสาวคนแรกของพี่ไง
แล้วพี่จะตกใจทำไมล่ะฉันเนี่ยเป็นเจ้าสาวคนแรกของพี่แต่พี่เนี่ยเป็นเจ้าบ่าวคนที่สี่ของฉัน
โล่งอกไปหน่อย จะบ้าแล้วตัวเธอมันใช่ที่ไหนแล้วเนี่ย
ไหนๆก็รู้แล้วแล้วก็เวลาก็ยังเหลือไปเอาการ์ดแต่งงานของหนูกับผัวคนที่ห้าด้วยกันเลยดีกว่าไป
โอ้ แล้วบัวบัว
โอ้นะ แบ่งๆกันใช้หาประสบการณ์
บัว บัว